สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำให้ชมองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ กรุใหม่บางขุนพรหม ดูลักษณะของพิมพ์ทรง ก็บ่งบอกว่าเป็นพระสมเด็จยุคปลาย เป็นพระสมเด็จวัดระฆัง ที่ถูกนำมาบรรจุไว้ในเจดีย์บางขุนพรหมเพื่อให้ครบ แปดหมื่นสี่พัน องค์ ตามคติความเชื่อโบราณ แล้วก็เพื่อให้ทันฤกษ์มงคลบวงสรวงเจดีย์ ดูจากรูปภาพนะครับ ก็มีสภาพที่เป็นธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเก่า เรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ตลอดจน มีขี้กรุซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ด้านหลัง ก็เป็นหลังที่ถูกปั๊มตาวัดใหม่อำเภอรถติดไว้ ซึ่งเป็นตัวยืนยันว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหม พระสมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหมถูกเปิดกรุอย่างเป็นทางการ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย หลังจากเจดีย์ได้ถูกลักลอบขุดเอาพระออกมา ทางวัดก็เลยทำการเปิดเจดีย์อย่างเป็นทางการ โดยมีพลเอกประภาสจารุเสถียร เป็นประธานฝ่ายฆราวาส เมื่อเปิดเจดีย์ออกมาก็พบเจอพระ ที่อยู่ในเจดีย์เป็นจำนวนมาก มีบางส่วนที่เสียหายเพราะถูกน้ำท่วม ก็คือพระที่ถูกเก็บในพื้นที่ต่ำ เช่นเก็บไว้ตามพื้นด้านล่าง ส่วนพระที่ถูกเก็บในพื้นที่สูง ถูกเก็บไว้ในพื้นที่ห่างน้ำก็ยังคง หลงเหลือเป็นจำนวนมาก ตามประวัติได้บ่งบอกว่าพลเอกประภาสจารุเสถียร ได้เช่าบูชาพระสมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหม นำขึ้นไปที่จังหวัดลำปาง เป็นจำนวนมาก น่าจะเกินหมื่นองค์ขึ้นไป ดังนั้นพระสมเด็จชุดนี้ จะพบเจอที่ภาคเหนือ โดยเฉพาะที่จังหวัดลำปาง ภาพนี้เป็นภาพที่ถ่ายด้วยกล้องมือถือธรรมดา เราจะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของเส้นสายต่างๆ โดยเฉพาะเส้นซุ้ม ตามขอบก็มีบิดมีงอ มีปูนงอกขึ้นมา พื้นผิวก็มีความสูงความต่ำ เป็นผิวหางกระเบนเป็นบางส่วน บางส่วนก็เป็นผิวลูกพระจันทร์ ความเก่ามีให้เห็นอย่างชัดเจน การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับ พระองค์นี้น่าจะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม แต่พระเกศตรงข้างบนที่ทะลุออกไป เรามองเห็นไม่ชัด เพราะว่าเป็นพระที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่สูง ส่วนด้านหลังก็เป็นหลังกระดาน เส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก ก็ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนในบรรทัด มีบิดมีเบี้ยว มีเว้ามีโค้ง อันนี้เป็นลักษณะของความเก่า พระที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ พระที่มีอายุเก่าถึงยุค ขอบจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เราเห็น ถ้าองค์ไหนขอบเป็นเส้นตรงเหมือนบรรทัด ก็ต้องคิดไปก่อนว่าไม่น่าจะเป็นพระที่เก่าอายุถึงยุค ส่วนตราวัดน่าจะเป็นตราวัดที่ปั๊มด้วยน้ำหมึกสีแดงนะครับ แต่ความเก่าและการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพทำให้สีสันของน้ำหมึกเปลี่ยนแปลงไปในปัจจุบัน พื้นผิวด้านหลังก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของเนื้อหาเป็นส่วนสำคัญที่สุดที่เราจะต้องนำมาพิจารณานำมาวิเคราะห์ว่าพระองค์ที่เราดูนั้นจะแท้หรือจะเก๊ด้านข้างเราก็เห็นร่องรอยของรอยปีรอยแยกตามขอบ เราเห็นขี้กูลงไปเกาะจับติด เห็นปูนงอกขึ้นมาเกาะทับ ส่วนด้านในเส้นสายขององค์พระก็ครบถ้วนสมบูรณ์ ถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ค่อนข้างจะสูง จุดสำคัญที่เราดูว่าพระองค์นี้เป็นพระยุคปลาย นั่นก็คือฐานล่างสุดจะมีรอยยุบตัวเป็นแนวยาวตรงกลางฐาน อันนี้เห็นชัดเจน ส่วนฐานสิงห์ก็เล็กตามตำรา ส่วนการนั่งเรามองเห็นคล้ายๆกับพระบาทซ้ายตรงหัวเข่าขวา ซึ่งเป็นลักษณะของพระยุคปลาย พระองค์นี้ลำคอค่อนข้างจะสูงนะครับ พระเกศก็แกะได้งดงาม เป็นพระที่มีธรรมชาติที่ชัดเจน ภาพนี้เป็นภาพที่ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบด้านหน้านะครับ เนื้อบริเวณนี้จะมีการงอกขึ้นมา มีความสูงความต่ำ ในพื้นที่ส่วนที่ต่ำก็มีขี้กุลงไปเกาะจับเด็ก ถือว่าเป็นพระที่มีธรรมชาติที่ชัดเจน เรามาดูภาพถ่ายด้วยกล้องกระขยายสูงกันครับ เริ่มจากภาพแรกเป็นภาพใบหน้า เนื้อมีการเซตตัวมีความสูงความต่ำ พื้นผิวบริเวณรอบๆพระพักตร์ก็มีผิวที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มีปูนงอกขึ้นมาเป็นเส้น บางส่วนก็งอกเป็นจุดเป็นเม็ด ทำให้เนื้อหามีความสูงความต่ำ พระเกศก็ยาวออกไปถึงเส้นซุ้ม แล้วก็น่าจะเป็นพระเกศทะลุซุ้มนะครับ เส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน สังเกตดูเส้นสายนะฮะ มีเว้ามีโค้ง มีสูงมีต่ำ เป็นธรรมชาติ ภาพนี้ก็เป็นภาพบริเวณหน้าอก ถ่ายให้เห็นถึงเนื้อหาที่มีการเซตตัวมีความสูงความต่ำ บริเวณช่วงนี้จะมีขี้กูดลงไปเกาะจับติด เส้นสายของแขนก็เป็นธรรมชาติ เนื้อบริเวณรอบๆก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เราเห็น ภาพนี้เป็นภาพวงแขน สังเกตดูเส้นสายนะฮะ จะมีความพลิ้ว เส้นสายขยุกขยิก ซึ่งเป็นลักษณะของความเก่า ที่กุก็มีสารพัดชนิดที่ลงไปเกาะจับติด เราเห็นพวกเศษถ่านดำๆแบบนี้ เราเห็นขี้ฝุ่นขี้ผงขี้ดินขี้ทราย เราเห็นเศษไม้ใบหญ้า ทั้งหมดนี้ก็มาเกาะจับติดตรงองค์พระ แล้วก็มีปูนงอกขึ้นมาเกาะทับ ขี้กุจะล้างออกยาก ดังนั้นถ้าใครมีก็ไม่ควรล้างนะครับ ภาพนี้เป็นภาพของหัวเข่าซ้าย ตรงนี้เป็นเส้นชายจีวร เป็นตัวบ่งบอกว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ ภาพนี้เป็นภาพของหัวเข่าขวา ตรงนี้มีรูปร่างคล้ายๆกับพระบาทซ้ายนะครับ ปลายพระบาทซ้ายจะตรงกับข้อศอกขวาพอดี อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของพระยุคปลาย ภาพนี้เป็นภาพฐานสิงห์ ปลายฐานก็เชิดขึ้น เส้นสายเป็นธรรมชาติ บ่งบอกถึงความเก่า ภาพนี้เป็นภาพปลายฐานสิงห์ด้านซ้ายนะครับ ตรงนี้เป็นขี้โกก ตรงนี้เป็นกิ่งไม้ ภาพนี้เป็นฐานล่างสุดหัวฐานฝั่งขวา ปลายฐานจะตัดเฉียงกว่าฝั่งซ้าย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพระยุคปลาย ภาพนี้เป็นหัวฐานล่างสุดฝั่งซ้ายนะครับ ปลายฐานจะตัดตรงกว่าฝั่งขวา เนื้อก็มีการเซตตัวมีความสูงความต่ำ ตรงเส้นซุ้มช่วงนี้ก็มีการเซตตัวเช่นเดียวกัน เห็นได้อย่างชัดเจน ภาพนี้เป็นภาพฝั่งขวาขององค์พระ ตรงนี้เป็นหัวไหล่ ตรงนี้เป็นแขนขวา ตรงนี้เป็นพื้นผิว ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม ไม่ว่าเราดูตรงจุดไหน เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพทุกจุดที่เราดู ลักษณะที่ซับซ้อนแบบนี้มนุษย์ไม่สามารถจะทำขึ้นมาได้ นอกจากธรรมชาติเท่านั้นเป็นผู้สร้างสรรค์ ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มบนฝั่งขวานะครับ เส้นสายเป็นธรรมชาติ ขยุกขยิก มีเว้า มีแหว่ง มีบิด มีเบี้ยว ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มบนฝั่งซ้ายนะครับ เส้นซ้ายก็เป็นธรรมชาติเช่นเดียวกัน เนื้อบริเวณนี้เป็นลักษณะของผิวหางกระเบน เนื้อด้านนอกก็มีการเซ็ตตัวมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเช่นเดียวกัน ภาพนี้เป็นภาพหัวไหล่ซ้าย แขนซ้าย ตรงนี้เป็นพื้นผิว ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม ธรรมชาติที่เราเห็นเป็นจุดสำคัญที่สุดที่เราจะต้องนำมาพิจารณาว่าพระองค์ที่เราดูนั้นจะแท้หรือจะเก๊ ภาพนี้เป็นภาพพื้นผิวถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของเนื้อพระ ช่วงนี้จะเห็นปูนงอกขึ้นมา มีทั้งเป็นก้อนเป็นเม็ด มีทั้งเป็นเส้นนะครับ ทำให้พื้นผิวมีความสูงความต่ำ เนื้อในขององค์พระจะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ ส่วนสีน้ำตาลที่เราเห็นก็เป็นสีที่เกิดจากสภาพแวดล้อมในการเก็บ ภาพนี้ก็เช่นเดียวกัน พาให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของเนื้อพระ กว่าจะเกิดลักษณะแบบนี้ได้ต้องผ่านระยะเวลาที่ยาวนาน และก็สภาพแวดล้อมจะต้องมีความชื้นสูง ภาพนี้เป็นภาพที่ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบ พระเก่าขอบจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ จุดนี้เป็นจุดที่ปูนงอกขึ้นมา ภาพนี้ก็เช่นเดียวกัน ขอบมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน เนื้อบริเวณนี้ก็มีความแกร่งเหมือนหิน สีของน้ำหมึกออกเป็นสีดำๆก็เพราะว่าน้ำหมึกปั๊มทับขี้กรุภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงลักษณะของน้ำหมึกที่ปั๊มติด เนื้อก็มีความสูงความต่ำ มีรอยแหว่งรอยเว้าเป็นพระที่ดูง่าย น้ำหมึกในช่วงนี้ก็มีสีสันที่ไม่เหมือนเดิม เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เนื่องจากความเก่า ของเดิมอาจจะเป็นสีแดง ปัจจุบันกลายเป็นสีม่วง ภาพนี้เป็นภาพตรงมุมด้านล่าง ซึ่งเราจะมาหยดน้ำยาเช็คอายุแขนไซตรงตำแหน่งนี้นะครับ ตอนนี้เรามาดูองค์พระด้วยกล้องกระขยายสูงไปด้วยกันนะครับ เริ่มจากใบหน้า เราจะทำการซูมเลนส์เข้าไปใกล้ๆอีกนิดหนึ่ง เพื่อที่จะให้เห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น ที่โกเกาะจับติดค่อนข้างจะหนา เนื้อบริเวณหน้าอกก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน มีความสูงความต่ำ มีกิ่งไม้ใบหญ้ามีเศษถ่าน ลงไปเกาะจับติด ไม่ว่าเราจะดูตรงจุดไหน เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพทุกจุดที่เราดูนะครับ เส้นสายต่างๆก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เส้นสายมีผิวขยุกขยิก เป็นลักษณะของความเก่า เราได้ดูพระสมเด็จบางขุนพรหมบ่อยๆเราจะเข้าใจในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เราจะไม่เน้นในเรื่องของเส้นสายตำหนิพิมพ์ทรง ในอนาคต จะมีค่าใช้จ่ายที่ถูกลงในการพิสูจน์ความเก่าของ พระสมเด็จ ถ้าท่านเล่นหาพระสมเด็จในแบบอนุรักษ์ท่านจะมีโอกาสที่จะ มีพระแท้ มาครอบครองบูชา เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังแล้วก็หยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นไซส์ เพื่อเป็นการพิสูจน์ความเก่าของ พระสมเด็จองค์นี้ พิสูจน์ความเก่าของเนื้อปูนเปลือกหอย ซึ่งเป็นส่วนผสมหลักในการสร้างพระสมเด็จ ตอนนี้ก็อยู่ด้านหลังนะครับ สิ่งแรกที่จะต้องดูก็ต้องดูตามขอบก่อนว่า มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหรือเปล่า เราเห็นขอบที่มี รอยแหว่งรอยเว้าเส้นสายเป็นธรรมชาติแบบนี้ ก็ถือว่าโอเคนะครับ หลังจากดูขอบเสร็จก็มาดูตรงพื้นผิว พระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่สูง ดังนั้นเนื้อหาควรจะมีความสูงความต่ำ บางองค์ก็มีรอยปีรอยแยก บางองค์ก็มีรูพุนรูเข็มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร ก็ควรจะมีให้เราเห็น อย่างเช่นช่วงนี้ พื้นผิวมีความสูงความต่ำส่วนที่กุก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ถึงแม้พระจะอยู่ในที่สูง อยู่ในที่ห่างน้ำ แต่จะต้องมีที่กุให้เราเห็น ส่วนลักษณะของตาวัดใหม่หรือสีสันของน้ำหมึก ไม่ได้เป็นจุดสำคัญที่เราจะต้องนำมา ตัดสินใจว่าพระองค์ที่เราดูนั้น จะแท้หรือจะเก๊ การนำเอาตำหนิพิมพ์ทรง ลักษณะของตาวัด ลักษณะของสีของน้ำหมึก มาเป็นตัวพิสูจน์ความแท้ของเก๊นั้น เป็นลักษณะของคนที่ในวงการเขาเรียกว่าเซียนพระ ถ้าองค์ไหนไม่มีเหมือนเขา เขาจะตีเก๊ แต่สาเหตุที่ตีเก๊ ก็เพราะว่าเขาไม่ซื้อนะครับ ที่ไม่ซื้อไม่ใช่ว่าพระที่เราเอาไปให้ดูนั้นเป็นพระไม่แท้ แต่เขาไม่รู้จะซื้อไปทำไม เขามีอาชีพขายพระ การที่โฆษณาว่าใครมีพระแบบนี้ ลักษณะแบบนี้จะซื้อในราคาหลายๆล้าน ก็มีเซียนไม่กี่คนเท่านั้นที่จะมีกำลังทรัพย์ที่จะซื้อ เซียนปกติธรรมดาทั่วไป ไม่มีโอกาสที่จะซื้อนะครับ ดังนั้นท่านใดเอาพระไปให้เซียนดู ก็ควรเลือกเซียนที่เราจะนำไปให้ดูด้วย หาคนที่มี power สูงๆ มีเงินเยอะ ถ้าไปให้เซียนทั่วไปดู ก็จะหมดโอกาส ตอนนี้เรา จะหยดน้ำยาเช็คแผ่นไซส์ตรงตำแหน่งนี้นะครับ เป็นการพิสูจน์ความเก่าของเนื้อปูนเปลือกหอย ซึ่งเป็นส่วนผสมหลักในการสร้างพระสมเด็จ ถ้าเป็นพระที่มีอายุเก่าถึงยุค น้ำยาก็จะเกาะเป็นเม็ดกลมบนองค์พระ แล้วก็มีฟองอากาศขึ้นมา แต่ถ้าเป็นพระใหม่ พระที่ไม่มีปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักในการสร้าง เช่นสร้างจากเรซิน สร้างจากปูนพลาสเตอร์ น้ำยาที่หยดลงไปก็จะไม่เกาะบนองค์พระจะกระจายหายไป ตอนนี้เรากำลัง ดูว่ามีฟองอากาศขึ้นมาหรือไม่ อาจจะมองเห็นค่อนข้างจะลำบากนะครับ แต่ก็เห็นแล้วว่ามีฟองอากาศขึ้นมา ก็สรุปได้ว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค และมีปูนเปลือกหอย เป็นส่วนผสมหลักในการสร้าง เมื่อเราพิสูจน์ทราบเสร็จเราก็ต้องรีบถ่ายรูปและเช็ดน้ำยาออกนะครับ ตอนนี้เรามาดูด้านหน้ากันต่ออีกนิดนะครับ มาดูตรงบริเวณพื้นผิว ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแบบไหนบ้าง เราจะเห็นปูนที่งอกขึ้นมาเป็นเม็ดเป็นก้อน ทำให้พื้นผิวมีความสูงความต่ำ แล้วก็เห็นขี้โกะเราไปเกาะจับติด สิ่งที่เราเห็นนี้ถือว่าเป็นธรรมชาติของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม เป็นธรรมชาติของพระเก่า เป็นธรรมชาติของพระที่มีอายุถึงยุค พระสมเด็จส่วนผสมหลักในการสร้างคือปูนเปลือกหอย ดังนั้นจึงมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตลอดเวลา โดยเฉพาะพระสมเด็จที่ถูกเก็บในเจดีย์ที่มีความชื้นสูง แบบเจดีย์บางขุนพรหม พระองค์นี้พระชุดนี้เป็นพระสมเด็จที่ออกจาก เจดีย์บางขุนพรหม ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย แต่ก็ถูกนำไปเก็บไว้ในวัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดอยุธยา และสภาพของกรุก็ อยู่ใกล้กับแม่น้ำน้อย ดังนั้นจึงเป็นพระที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ ค่อนข้างจะสูงกว่าพระสมเด็จที่ออกจากเจดีย์บางขุนพรหม แล้วก็ไปอยู่ในมือคน แต่เราศึกษาพระสมเด็จเราก็ต้องทำใจให้กว้างนะครับ เราเห็นพระสมเด็จที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพน้อยอย่างเช่นพระสมเด็จที่จอมพลภาคเราไปที่จังหวัดลำปาง เราก็ต้องรู้ในข้อแตกต่าง ว่าพระที่อยู่ในมือคนกับพระที่ออกจากเจดีย์ แล้วก็ไป เก็บไว้ในเจดีย์ครั้งหนึ่ง สภาพของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ก็ย่อมแตกต่างกันไป พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม ดูลักษณะของพิมพ์ทรงน่าจะเป็นพระสมเด็จ วัดระฆังที่ถูกนำมาฝากกรุบางขุนพรหมเพื่อให้ครบ แปดหมื่นสี่พัน องค์ตามคติความเชื่อโบราณ และก็เพื่อให้ทันฤกษ์มงคลบวงสรวงเจดีย์ พระพุทธคุณโดดเด่นเพราะว่าถูกปลูกเสกสองครั้งนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ